โตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา ปาราณสียังวิหารติ อิสิปตะเน มิคทาเย ตถาโขภควา ปัญจวัคคีเย
วันนี้
ภิกขุอามันเต
เป็นวันที่สาม
ทเวเม ภิกขเว
ที่พวกพราหมณ์
อันตา
ชีพราหมณ์
ปัพพาชิเตนะ นะเส
ได้มาถือศีล
วิตัพพาโยจายัง
สวดมนต์ไหว้พระ
กาเมสุกามาสุขาลิกานุโยโค
อธิษฐานจิต ในสระมงคล
หีโนธัมโม
กรกฎ
โอทุชาชิโต
แห่งนี้นั้น
อานาริโย
วันนี้เป็นวันที่สาม
อานัตถสันหิโต
วันที่ได้
โยจายังอัตถ
รับปาก
กิละมะถานุโยโค
สัจจะอธิษฐาน
ทุโข
ว่าจะขอถือ
อานาริโย อานัตถสันหิโต
ศีลแปด
เอ
เป็นเวลา
เตเต ภิกขเว
สามเมน
โอ อันเต
สามวัน
อนุป
สามราตรี
คัมมะ มัชฌิมา
วันนี้
ปฏิปทา
เป็นราตรีที่สาม
ตถาคเตนะ
ที่ข้าพเจ้า
อภิสัมพุทธาจักขุกรณี
ได้มา
ญาณกรณ
ถือีศีลแปด
อุป สมายะ
จำเริญภาวนา
อภิญญายะ สัมโพธายะ
นี้นั้น วันนี้เป็นวันที่สาม
นิพพานายะ สังวัตติ
ที่ข้าพเจ้า
กัตตมา
ได้เคยอธิษฐานจิต
ตาสาวิภเว มาชิมา
ได้ลั่นปาก
ปฏิปทา
เป็นสัจจ
ตถาคเตนะ
วาจา ว่าจะขอถือศีล
อภิสัมพุทธา จักขุกรณ
ถือศีลแปดี
ญาณ
ให้ครบถ้วน
กรณี อุป
ตามจำนวน
สมายะ
สามวัน
อภิญญายะ สัมโพธายะ
สามราตรี
นิพพานายะ
ราตรีนี้นั้น
สังวัต
เป็นราตรีที่สาม
ติ อายะเมวะ
ที่ข้าพเจ้า
อาริโย
จะถือศีล
อัฏฐังคิโก
ณที่นี้
มัคโข เสยยทิทัง
ครบถ้วน ตามจำนวน
สัมมาทิฏฐิ
ที่ได้บ่งบอก
สัมมาสังกัปโป
ไว้นี้นั้นแล้ว
สัมมาวาจา
ขอให้บุญกุศล
สัมมากัมมันโต
พระลานิสงส์
สัมมาอาชีโว
บุญในครั้งนี้
สัมมาวายาโม
จงเป็นกำลัง
สัมมาสติ สัมมาสมาธิ
พลัง ส่งบุญ
อายัมโข
ไปถึง
สาภิกขเว
แก่อารุกขเทวดา
มัชฌิมา ปฏิปทา
เทพารักษ์
ตถาคเตนะ
พระประจำวันเกิด
อภิสัมพุทธา
พ่อเกิดแม่เกิด
จักขุกรณ
พ่อซื้อแม่ซื้อ
ี ญาณ กรณี
ตาซื้อยายซื้อ
อุป สมายะ
ปู่ซื้อย่าซื้อ
อภิญญายะ สัมโพธายะ
ทั้งหลากหลาย
นิพพานายะ
ยังถึงด้วย
สังวัต
ถึงคุณพ่อคุณแม่
ติ อิทังโข
ถึงคุณปู่คุณย่า
ปานาภิกขเว
ถึงคุณตาและคุณยาย
ทุกขัง อริยสัจจัง
ถึงครูบาและอาจารย์
ชาติปิทุกขา
ถึงผู้ที่ท่าน
ชาราปิทุกขา
ได้มีอุปการะคุณ
มา นัมปิทุกขัง
กับตัวของข้าพเจ้า
โส ก ปริเทวะ
ขอให้ท่านท่านทั้งหลาย
ทุกข โทมนัสสุปายาสาปิ
จงได้ มาอวยชัยให้พร
ทุกขา อัปปิเยหิ
และมารับพลัง
สัมปโยโค
ในการ
ทุกโข ปิเยหิ
ส่งพลัง
วิป
ไปให้
โยโค
กับเหล่าท่านทั้งหลาย
ทุกโข ยัมปิจัง
ขอให้เหล่าท่านทั้งหลาย
นาลาภติตัมปิทุกขัง
ทุกทุกสายยาน
สังขิเตนะ
ทุกสื่อยาน
ปัญจุปาทานขันธา
ทุกพระองค์ยาน จงได้
ทุกขา
มารับ
อิทังโข
พลังบุญ
ปานาภิกขเว
ในครั้งนี้
ทุกขสมุทัยโย
ขออานิสงส์
อริยสัจจัง
บุญครั้งนี้
ยายัง
จงน้อมนำ
ตัณหาโก
นำพา
โนภวิกา
ให้ข้าพเจ้า
นันทิราคะสหคตา
ที่ได้มาถือศีล
ตาตา
ณ ที่นี้
ทินันทิน
จงพบแต่คีวาม
เสยยทิทัง
เจริญ จงพบแต่
กาม ตัณหา
ความรุ่งเรือง
ภาวะตัณหา
จงพบแต่
วิภาวตัณหา
ความมั่นคง
อิทังโข
จงได้พบแต่
ปานาภิกขเว
ความถาวร
ทุกขานิโรโธ
จงได้พบ
อริยสัจจัง
แต่วาสนา
โยตัสสะเยวะ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตัณหาย